Cash, cash, cash joy.
สวัสดีครับพบกับเรื่องเงินจอยรอบรู้ทุกเรื่องการเงินกับ Kashjoy แบบ Enjoy Enjoy ช่วงนี้เพื่อนๆกำลังวุ่นๆกับการยื่นเสียภาษีอยู่ใช่ไหมครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ในการยื่นเสียภาษีครั้งแรกวันนี้ผมมีความรู้ดีๆมาฝากกันครับเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าวิธีคำนวณภาษีจะมี2แบบนะครับสำหรับมนุษย์เงินเดือนที่มีรายได้ทางเดียวจะเสียภาษีแบบขั้นบันไดและเงินเดือนเท่าไหร่ล่ะที่ต้องเสียภาษีสำหรับคนที่ฐานเงินเดือนไม่เกิน 10,000 บาทไม่ต้องเสียภาษีครับแต่สำหรับคนที่มีรายได้ไม่เกิน 26,583 บาทต้องยื่นภาษีแต่ยังไม่ต้องเสียภาษีนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงเกณฑ์แต่ถ้าหากเงินเดือนมากกว่า 26,583 บาทต้องเสียภาษีแบ่งตามช่วงรายได้ 5-35% นะครับแต่มีอะไรอีกบ้างที่ทำให้เราช่วยประหยัดภาษีได้เรามาดูกันที่การลดหย่อนภาษีกันครับข้อ 1 ลดหย่อนภาษีพื้นฐาน ข้อ 2 ส่วนใครที่มีประกันและการลงทุนนะครับ ข้อ 3 มาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐ เมื่อเราสรุปออกมาแล้วจะได้เงินได้สุทธินำมาคูณกับอัตราภาษีนะครับจะได้ยอดภาษีที่เราต้องจ่ายในปีนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังวางแผนยื่นเสียภาษีในปีนี้นะครับโดยเพื่อนๆสามารถยื่นเสียภาษีออนไลน์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 8 เมษายน 2567 หรือสามารถยื่นได้ด้วยตนเองตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 นี้นะครับส่วนเพื่อนๆที่กำลังมองหาตัวช่วยในยามฉุกเฉินหรือเสริมสภาพคล่องนี่เลยบัตรกดเงินสด Kashjoy Easy สามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ www.kbjcapital.co.th หรือสามารถสมัครผ่านในระบบแอปพลิเคชันในระบบ Android และระบบ iOS หรือสมัครได้ที่บูธ Kashjoy 21 สาขาทั่วประเทศและหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามรายละเอียดโทรเลย 1258 เพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆจาก Kashjoy กดติดตามช่องทางโซเชียลมีเดีย Kashjoy ได้ตามด้านล่างนี้เลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้เรื่องเงินจอยด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรื่องเงินจอยลาไปก่อนบ๊ายบาย
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ และ Subscribe ช่อง Kashjoy Official เพื่อไม่พลาดชมคอนเทนต์ดีๆจาก Kashjoy ด้วยนะคะ กดเลย